โมชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับGibPuriและคุณขวัญใน Minecraft Project Twin Hardcore นั่นเองนะคะ เมื่อกี้part ที่แล้วมันคืออะไร ฝันไปอะฝันไป
ฝันไปฝันไปอะไร
เราให้อภัยนะ เพราะว่าคุณขวัญเขากระตุกมากแหลกเนื่องจาก mod ที่ลงใช่ไหม
ใช่ค่ะหมดแสงอะไรเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นนะ
ใช่
มันค้างค้างเราอยู่ก็ปึ้มเลย แล้วก็ตายเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะต้องมาดูจอขวัญแล้วจะรู้ <chuckles>
ใครอยากรู้เหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นไปดูที่จอคุณขวัญนะคะ เราก็จะ ให้อภัยนะคะ
เย้ดีใจ <chuckles>
เราต้องทำโทษไหมเนี่ย
ทำโทษอะไรหนูหนูขอโทษอ่ะ
ทำโทษ <laughs> ทำโทษ
ทำโทษไหมอ่ะ ทำโทษหนูไหมอ่ะ โอ้บ้านสวยมากอ่ะหวานสุดๆนี่มันคือช่องแคบใช่ไหม <chuckles>
ต้องแคบมาริกา
ช่องแคบมาริกา
เวลาเดินตัวจะได้เบียดเบียด เย้
ของอยู่ในกล่องใช่ไหมคุณกิฟต์
ใช่แล้ว นั่นแหละเอาอะไรเอาไปส่งเอาไปส่งเลย
อ๋อนี่ไง
กำลังคิดอยู่ไปทำโทษอะไรดี
อย่าทำหนูกลัวแย้ว
โทษ ทำโทษด้วยการ
ด้วยการ
นึกก่อน
ทำอะไรหรอ
ต้องกำลังคิดอยู่ว่าจะหา item เพิ่มดีไหม
อ๋อ
จาก22ปรับเป็น30อะไรเงี้ย
โอ้
จาก22ปรับเป็น33เอ๊ะ
<laughs>
อย่างนี้ดีกว่า เลขสวย
เอางั้นเลยหรือ
ใช้เลี้ยว
ว้าว
เราจะทำโทษคุณขวัญกันนะคะ ด้วยการปรับจาก22เป็น33นะคะ
โหดมากอ่ะ
จ้ะ
<chuckles> ร้องไห้แป๊บ โอ้นี่ไงทำบันไดแป๊บ จะ
อะไรเยอะ
33เลยเหรอโหเขาจะหาได้ไหมเนี่ย
ชึบชึบ ชึบ
ไม่พบ ตายอีก มันจะไม่เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สอง มั้ง <chuckles>
ควันจังเอาของ
จ๊ะ
ออกไป
ของเยอะไหน
ของในกล่องเนี่ย มีอะไร64 แล้วก็ไปส่ง
โอ้เต็ม
quest ได้เลย
เดี๋ยวกำลังคราฟอยู่
ทุกอันที่64อ่ะเอาไปส่งเลยก็ได้
เอาหินไปทำเป็นบันไดแป๊บ เหมือนกันได้ไหมเนี่ย
หืม
เหมือนกันได้หมายถึงว่าหินเอาไปทำเป็นบันไดหิน
ได้ได้
เอาไม้เอาไปทำบันไดไม้
เป็นบันได ไม้แค่ชื่อมันต่างกันก็โอเคแล้ว
อ่า
เอาไปส่อง ตูดแสงตะวัน ไฮ เห็นซอมบี้เดินตายอยู่ตรงนั้น
คุณกิฟต์ได้ล้างแค้นให้เราหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้ล้างอ่ะ
ไม่ได้ล้าง หรือล้างวะ
เดี๋ยวมันก็ย้อนกลับมาหาเราอีก แน่เลยอะ
เอ๊ะเฮ้ยจริงๆขุดดินขุดอะไรงี้มาส่ง quest ก็ได้นะเนี่ย
ใช่ไหมพูดเกินละ
ขุดดินตัดไม้
โอเค งั้นที่เหลือเรามาทำเป็น bottom
หรือจะสดแบบว่าเอากล่องค้า64อันก็ได้นะ
โอ้ แล้วอันนี้มาทำอะไรนี่แผ่นไม้ เอาไปดิทำไปเลยใช่ไหม ว้าว เวลาคราฟแผ่นไม้มันก็ไม่เป็นสีเดียวกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่เลี้ยว
โอ้อันนี้เป็นไม้ธรรมดาต้องไปตัด โอ้ยชอบแบบบ้านแบบมุ้งมิ้งมากอะ
เฮ้ยตัดหญ้าก็ได้นะ
อ๋อตัดหญ้าเออ
เนี่ยเออใจตัดหญ้า ขวัญจังรีบเลย <laughs> รีบมาตายอีกแล้ว
<laughs> รีบเลย รีบแล้วไม่ไหวแล้วเดี๋ยวตาย โอเคตัดหญ้าตัด
ระวังหลงนะระวังหลงนะ คือเคยมีกรณีที่แบบว่ายังไม่ครบ64แล้วใส่ในกล่องแล้วหลง
อ๋อ ได้ไม่หลงไม่หลง โดโด
น้ำน้ำน้ำ เนี่ยสองอันล่างเนี่ยก็ได้แล้วนะ สองอันขวาล่างอ่ะ
มันชื่อจะต่างกันไม่ต่างโอเคเพราะมันคือ bottom เหมือนกัน สองอันล่าง
อือฮะ
ว้าว นี่คุณกิฟช่วยเราใช่ไหมเนี่ยเฮ้อ
อ่าเฮ้อ
เออนี่คุณกิฟช่วยเรานี่นะ อ๋อ ไม่ได้หลงหรอก เราลืม <laughs> เราหยิบผิด
อ้าว
เราดันไปคลิกขวาไง มันก็เลยเป็นครึ่งหนึ่งใช่ป่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่
เออมันอยู่ในตัวเราครึ่งหนึ่ง
ติดอันเทิร์นมาเหมือนกันนะคะ
ใช่ เออเนาะ <laughs> ติดอันเทิร์นนะ อะไร เออจะติดบ้าน มีอะไรที่พอทำได้อีกไหมเนี่ย เราคิดว่านี้น่าจะพอ
อ๋อ
Beechwood Slab อันนี้คราฟยังไงอะ
อะไรอ่ะ
Beech นี่
ก็เอาไม้ขาวสามอันมาวางเรียงกันข้างล่างครับผม
ไม้ อ๋อ
เนี่ยเอานี่ไปรวมด้วยเลยจะได้พอ
ครบใช่ไหม ว้าว อันนี้ก็พอแล้วเนี่ย เกินด้วย ไม่ครับเกิน
ครับคือไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแต่งบ้านต่อ
ใช้ทรัพยากรไม่คุ้มแล้วเนี่ย 3อันกับ2อันไม่เหมือนกัน เดียวงั้นไป เดียวกัน นี่เกิน ไปตัดไม้เพิ่มดีกว่า
อ่า
ก็ยังคงไม่เข็ดนะคะ ยังคงใช้อยู่ แต่ว่าเปลี่ยนอีกอันหนึ่ง
อืม
เออ อันนี้แหลกน้อยกว่าอันนั้น เอ้ย ต้นนี้ตัดได้นี่นะ นี่แหละคือไม้ที่ฉันต้องการน่ะ
โอ้เหลือ32ไง
มันมืดอีกแล้วใช่ไหมคุณกิฟต์
ใช่แล้ว
กลับบ้านแป๊บ <laughs> มืดทีไม่ต้องพูดขอเข้าบ้านก่อน ไปนอนกันดีกว่า
นอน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 
นอน
เฮ้อขาไก่
<laughs> โอ้ยหนักจุงเบย ยังไม่ครบนะคะ ยังไม่ครบ เราต้อง ไม่ได้นะ
อืมอืมอืม
อ๋อโอเค
อืม
หืม
อ๋อ
มันเหมือนเป็นไอ้ที่เหยียบใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไม้ครึ่งหนึ่ง ตัดหญ้ายังไงอ่ะตัดงี้เหรอ
ใช่แล้ว
หญ้า
ไม่ต้องเห็นนะบอกใช่แล้ว
เออ ใช่แล้ว ตาทิพย์ ตาทิพย์ใช่ไหมน่ะ คุณกิฟแนะนำมาต้องทำตามฮะ
เย้
เย้ โอ้อันนี้ต้นอะไร ยังไม่ได้บล็อกดินใช่ไหม
ใช่แล้ว
หาที่มันหาง่ายๆแล้วกันค่ะ <laughs>
ชึบชึบเอาไปไป
แล้วลืมเอาที่ขุดดินมา
เยี่ยม
บ้านน้อยกลอยใจตรงนี้ใช่ไหมที่เราตาย
ใช่แล้วมีรู้ใช่ไหม
เป็นหลุมเลยใช่ ตายข้างบ้านด้วยนะ
แบบอีกแค่ก้าวเดียวแล้วเห็นตอนแรกก็ไม่ตกใจอะไรนะแต่เห็นชื่ออยู่ชื่อคุณขวัญก็ขึ้นแล้วก็งงเฮ้
ประเด็น เด้ง ใช่ไหมมันเร็วมาก
อะไรอ่ะ <laughs> ไม่ทันตั้งตัว
มันเกิดขึ้นไวมากภาพเมื่อกี้ไม่ต้องจำนะฮะ เป็นแค่ฝัน
ฝันอ่ะ
เป็นฝันใช่ อ้าวบล็อกดินมีอยู่แล้วเนี่ยนะใช่
อืม
มีบล็อกดินอยู่ในกล่อง <laughs> โด
โดนเลยโดนเลย
ได้ไวนะ อะไรได้อีกนะ <laughs>
อีกข้างหู
กินอัดหน้าด้วย ลืมทำอาหาร เผาเนื้อไว้ก่อนนะ
อะไรเหรอ
ก็เผาเนื้อไว้ก่อน เดี๋ยวเขามากิน
อ๋อ พูดถึงเผาเนื้อแล้วน้อง น้อง
แล้ว
น้องปีโป้หายไปไหน
น้องปิ๊ปโป้ไม่รู้หายไปไหนแล้วอะ เฮ้ยแต่บ้านสวยมากคุณกิฟต์ชอบ
เย้แต่เขาทำให้ฉันเองอะ
เออแต่ก็สวยนะ ดูแบบ
<laughs> ดูแบบแล้วเงียบไป
<laughs>
กำลังรออยู่
มันแบบโอ้โหสวยมากจริงๆชอบชอบชอบไปตัดต้นไม้เอ้ยไปตัดดอกไม้แถวนี้ดีกว่า
เย่
มีอะไรอีกนะ
ดอกไม้เอามือตีอะไรมั้ง
หึ
ดอกไม้มือตีอะไรมั้งโอ้โหดอกไม้สีขาวเยอะแยะเลยอะ
ต้องดูจำนวนทรัพยากรด้วยนะคะว่าจะครบหรือเปล่า เอ้ยหลุม ไม่ได้กินฉันหรอก มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคุณกิฟต์
อืม เก็บเก็บ ฉุบฉุบฉุบ
กิฟทำอะไรอ่ะ
เด็ดดอกไม้ ได้ 34ดอกแล้วอะ
ไปดอกไม้ โอ้
39ละ
อุ้ย ตกใจ ไม่ครับอย่ามองแต่ข้างบนนะมองข้างล่างด้วย คุณอาจจะตก เหวก็เป็นได้
อืม
สีขาวหรือเปล่าฮะ
ครับอะไรนะ
หมายถึงว่า ดอกไม้สีอะไร
สีขาว
ขาวเนาะ
ขาวดอกเล็กๆตุกอู้เจอของดี
อะไรของดี
เจอ โอ้เจอถ้ำ
เจอถ้ำ
เจอดอกไม้
เจอแม่น้ำ ดอกไม้
โอ้เจอท็อตเจอโค กดกด นายGibPuriจะลุยนะคะเดี๋ยวเมื่อสร้างบ้านเสร็จแล้วเราก็จะมาช่วยคุณขวัญกันนะคะ30ชิ้นนะคะ ทำโทษเขาแต่เราเอ้ย33ชิ้นดิ ทำโทษเขาแต่เราก็
ต้องช่วยใช่ไหม
ช่วย
<chuckles> น่ารักจุง
เย้
เอ๊ทำโทษมาช่วยด้วย ไม่ช่วยนี่ก็ไม่น่าจะเสร็จนะเนี่ย
เดี๋ยวตายอีกรอบยุ่ง
ใช่นั่นสิ อืม ประเด็นนะคะจะหลงทางหรือเปล่า นี่เคลียร์ไม่มีตัวอะไร มันช่างดุกดิก อ้าว
ไม่ได้เอาดอกไม้แดงมาด้วยแฮะ
53แล้ว นิดนึง เอา นิดเดียวเท่านั้น 59
41แล้ว
ดอกไม้ขาวเหรอ
ดอกไม้ขาวใช่
ขาวแบบ ขาวมีเหลืองตรงกลางปะ
ฮะ
ใช่ขาวเดียวกันปะ
AZURE อ่ะ ดอกไม้ใช่ไหม
งั้นคนละอันนะ คนละดอกอะ
L
เปียว
ไม่เป็นไร
เพราะว่าเขาตัดไม้ไปคราฟเป็น เดี๋ยว ชามดีกว่า
หืออ๋อ
ชามไงชาม เอาไว้ทำซุปเห็ดกินโอ้
ยังไม่เคยมีใครทำชามเลยเนี่ย
จริงเหรอ <chuckles>
อืม
ทำง่ายด้วยแหละ มีใครแบบ ที่เป็นไอรอนบ้างไหมคะ
อ๋อยังค่ะ อันนั้นก็โหดแล้ว
หายาก เออ หายาก หายาก
ตอนแรกคุณลูวี่บอกคุณลูวี่จะทำให้ได้เลยนะคะ
แล้ว
หอกทองเพชร โทตีอะไรเงี้ยแบบโอ้
โอ้โห <chuckles>
โห
โอ้ยาก อันนั้นอะยากจริงไม่ไหว
ชึบ อุ้ยไก่
โอ้ย อื้อหือ กี่โมงแล้ว อ๋อ ยังไม่มืด
ยังไม่มืด
เขากลัวมืดที่สุดเลยตอนนี้ อันนี้หรือเปล่า เวอร์ตรงนี้มีหลุม
อืออืออือ ว้าวว้าวว้าว51แล้ว อำล่าหาดอกไม้
เอ๊ะ คุณกิฟเขาหลงทางวะ <chuckles>
อะไรเหรอ
เราว่าเขาหลงทางแน่เลยเดี๋ยว
เราก็ออกมาไกลบ้านนะ
ไกลเหมือนกันแล้ววิ่งวนด้วยไง งงแล้วเนี่ย เอ๊ะ ต้องหาให้เจอสิ แค่นี้หลงไม่ใช่ละ
แต่เขาไม่หลงมากเพราะว่า เห็นหมู่บ้าน NPC อยู่
เขาไม่เห็นเลยอ่ะ เดี๋ยวยังไม่เห็นอ่ะ เดี๋ยว วิ่งมาไกลมากกลับบ้านไม่ถูก เห็นดงหมูอยู่ตรงนี้ ฝั่งนู้นน่าจะใช่นะ เจออะไรตอนนี้เก็บหมดค่ะ <chuckles>
ชึบ
ตรงนี้เปล่าวะ เฮ้
อ้าว
เฮ้ ไปไหนแล้วเนี่ย
เริ่มมืดแล้วนะ
เฮ้ย คุณกิฟต์เอ๋ย เขาจะทำภาระให้คุณกิฟต์อีกแล้วเหรอ
อย่าตายนะ
ไม่นะ คุณกิฟต์
64แล้วโอเค
ไม่นะ คุณกิฟต์
อีกนิดนึง่
ไม มืดอีกแล้วเหรอ
ดูพิกัดไหมอะ
เฮ้ย คุณกิฟต์
แล้วอะ
ทำไมเขาหาไม่เจอเลยวะ
<laughs>
เฮ้ย ตายอีกแล้วเหรอ ไม่นะ
อย่านะ
ไม่นะ
no อย่าตายนะ
โอ้ย เจอแล้ว โอ้ย ถ้าควรจะปักไฟนะออกจากบ้าน
ชาวหมู่บ้านนี่ตายหมดเลยเนี่ย
คุณกิฟต์ถึงบ้านยังอะ ถึงแล้ว
ฮะ
ถึงบ้านหรือยัง
กำลังจะถึงครับผม
ถึงบ้านแล้วนะ
อ๋อ
โอ้ย ปลอดภัย
อืม
รีบกลับมานะตัวเองเขาคิดถึงอะ
ถึงแล้ว
อยู่ไหนอะ ไหนเหรอ โอ้ ถึงแล้ว
มา ดี
<chuckles>
เฮ้ย ชึบปึ๊บ
เฮ้ย ตามโอสถานนท์เอาไป
หาอะไรสถานนท์
ทาม <chuckles> ทามไง เฮ้ยเขาหิว นี่มีเนื้อกิน
โอ้
อ๋อ อิ่ม ที่ได้ดอกอะไรมาบ้างเหรอ
อ๋อเนี่ย นี่วางไว้
อืมโอ้ครบเลยอ่ะ
ใช่เลี้ยว
เขา เขาได้มาแค่2ดอกเองแล้วเขาก็ได้ดอกกลมๆเนี้ยมา ใช่ ไม้นี่ครับอะไรได้อีก อืม
รั้วเหรอ
อืม
ทำไอ้นี่มะมีหินอีกไหมอ่ะ
<chuckles> มี20เอง
อ๋อว่าถ้ามันมีสวิตช์อยู่ไงใช้สติ๊กกับ
อ๋อสติ๊กกับ หินอันหนึ่งป่ะ
ใช่ใช่ อืม
ถ้าจะทำท็อตก็รู้สึกจะล่ำซำเกินไป งั้น เอาดอกไม้มาเก็บเลยนะ ว้าว มีของตกแต่งบ้านด้วยอ่ะน่ารักใช่ อันนี้เป็นโซนดอกไม้แล้วกัน งงไหมนี่ กี่อันแล้วอ่ะ
เอ หนึ่งสองสามสี่ห้า
7ป่ะ
แบ่งทีละห้าสิจะได้ไม่งง
อืม ได้ได้
50 15 16 17โอเค
17แล้วนะ เออเดี๋ยวนะไม้ รั้วรั้วนี่ถ้ามันไม้คนละสีได้ไหม
ได้ได้ได้
นี่น่าจะได้ เฮ้ยเหมือนจะมีอะไรอยู่ข้างนอกบ้าน
อืม
เอออีกอย่างกระจกไง
ใช่เนี่ยเขาว่าจะไปขุดกระจกมาเพิ่ม ขุดทรายดิ
อืมขุดกระจก <chuckles>
อืม เอ อ๋อ
50แล้วค่ะ54แล้วอีกน้อยนึง
อืม
ที่เหลือนี้ก็หาบันไดก็ได้เนี่ยบันไดลิง
อุ้ย
อุ้ยตกใจ ว้าวภาพอย่างล็อกอะ
ว่าไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่อะไรหรอ
ปกติเขาจะใส่ texture ที่เป็นรูปที่เขาวาดไง
อ๋อ
พอเราแปะแล้วมันจะไปเห็นเป็นรูปอะแต่นี่
อืม
ลืมบอกท่านผู้ชมไปว่านี่คือ ID แท้กิฟนะคะพอดีกิฟมีปัญญาซื้อเองแล้วกิฟก็เลยซื้อ ID แท้มาแล้วเย
เย้
้
<laughs> น่ารักมากเลยอะ สกินอะ
เย้
เย้
สามารถแต่ง skin อะไรเองได้โอ้เยี่ยม
ใช
ไอแท้มันดีนี่เอง
่
แล้วเราชื่อเห็นก็จะเป็นGibPuri เลยใช่ไหม
ใช่แล้ว โอ้ทำไมผม
ชอบชุดของขวัญนะน่ารักอ่ะ เป็นเอี้ยม
เอาไปโดของคนอื่นเขามา <chuckles> ไปโดคนอื่นเขามา มันมีน้องวาดให้นะใช้แป๊บเดียว
อ้าว
น้องบอกผมไม่วาดให้พี่แล้ว ว้าว เหมือนว่าพรุ่งนี้จะต้องไปตัดไม้เพิ่มนะคะคุณ
เงียบ
นอนไหม
นอน
โอ๊ย ใครตีเกา
ตีตูด
ตูดเขาทำไมเยิบเออ
เยอะ
<laughs> นอนดีกว่า
ขอ
ค่ะ
เย่เช้าทำไมไม่ตื่นปลายเตียงมาตื่นหัวเตียงทำไมเนี่ย
เช้าไวมากอะ รู้สึกรำคาญเสียงเพลง <chuckles> ปิดไปก่อนว้าวคือแบบ ห้องสวยมากพรมแดง แดงหรือชมพู
แดงแดงแดง
แดงเนาะ นี่เราต้องครับขวาน นี่มีอยู่ ว่าคุณกิฟต์ได้ขนแกะเยอะขนาดนี้เร็ว
ใช่ใช่เขาไปเดินตัดมา
โอ้สุดยอด